สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับ efinSchool เหมือนเช่นเคย ที่จะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ Indicator นะคะ วันนี้ทาง efinSchool ขอหยิบยก Indicator ที่ชื่อ Ichimoku นะคะ Ichimoku ก็เป็น Indicator ที่นักลงทุนนะคะ Request อยากให้ทาง efinSchool สอนการใช้งานสำหรับ Indicator ตัวนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจจึงทำให้นักลงทุนอยากจะทราบเทคนิคและวิธีการใช้งานนะคะ แต่ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะว่าถ้าหากทางเราออกเสียงเส้นองค์ประกอบของเส้นตรงตัว Indicator ตัวนี้ไม่ถูกต้องต้องขออภัยคนที่คิดค้น Indicator แล้วก็ต้องขออภัยเจ้าของภาษาด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ ชื่อโปรแกรม efin Stock Pickup ซึ่งนักลงทุนสามารถใช้งานตัวโปรแกรมนี้ได้ฟรีผ่านทางโบรกเกอร์นะคะ เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเข้ามาที่หน้ากราฟ หลังจากนั้นคลิกไปที่เครื่องหมายบวกทางด้านขวามือนะคะ เครื่องหมายบวกสีฟ้า คลิกที่เครื่องหมายบวกแล้วก็เลือกหัวข้อแรกนะคะ Add Indicator to New Panel แล้วก็ไปที่หมวด Moving Average Indicator นะคะ Ichimoku จะอยู่ประมาณตรงกลางนะคะ หาเจอแล้วคลิกซ้ายเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวหน้าตาของเขาอาจจะมองดูยากนิดนึง ไม่รู้มีเส้นอะไรเยอะแยะนะคะ เยอะแยะเลย อาจจะดูยากสำหรับคนที่ไม่เคยใช้งานนะคะ ตัว Ichimoku นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 5 เส้น ก็จะมีตัวเทนกันเส้นสีแดงนะคะ มีตัวขีจุนนะคะ ที่วิ่งคู่กันกับเส้นสีแดงนะคะ ตลอดเลย อยู่ประมาณคู่กลางนะคะ เขาจะเดินทางประมาณตรงกลางๆอะค่ะ วิ่งคู่กันตัวเทนกันกับตัวขีจุนนะคะ แล้วก็เส้นตัวเซนกุ A แล้วก็เซนกุ B นะคะ 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวก้อนเมฆหรือบางท่านก็เรียกว่าภูเขานะคะ หรือบางท่านก็เรียกว่าก้อนเมฆ เรียกอะไรก็ได้ เรียกอะไรก็ได้ให้เราเข้าใจง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มก้อนเมฆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัวเส้นตัวชิโกะนะคะ ชิโกะก็คือตัวเส้นสีเขียวที่วิ่งอยู่ เส้นสีเขียววิ่งเดี่ยวๆเลยนะคะ ตัว Indicator Ichimoku นะคะ มันก็คือหลักการเส้นค่าเฉลี่ยเบสิกนะคะ แล้วมันแตกต่างจากตัวเส้นค่าเฉลี่ยตัวอื่นยังไงนะคะ ก็คือการเอาค่าสูงสุดแล้วก็ค่าต่ำสุดมาบวกกันแล้วหาร 2 ทำให้ได้ค่าตัว average ก่อน แล้วเอานำค่า average ที่หาได้มาเฉลี่ยอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะมองว่ามันแตกต่างแล้วแหละ เพราะว่าเขาเอาราคาสูงสุดบวกด้วยราคาต่ำสุดแล้วก็หารด้วย 2 เพื่อหาค่าครึ่งกลางของแท่งเทียนนั่นเองนะคะ การดูจุดซื้อขายจากเส้น ลบเส้นอื่นไปก่อนนะคะ ตอนนี้ให้ดูแค่2เส้น ก็คือเส้นตรงกลาง เราจะได้ไม่งง ตอนนี้เราไม่มีเส้นอื่นนะ มีแค่2เส้นตรงกลางนะคะ ดู2ตัวนี้ก่อน เพราะว่า2ตัวนี้จะเป็นตัวที่บอกจุดซื้อขาย นะคะ บอกจุดซื้อขาย ถ้าเส้นสีแดงตัดเหนือเส้นสีน้ำเงินขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นสัญญาณซื้อ ตัวนี้เป็นสัญญาณซื้อ ถ้าเส้นสีแดงนะคะ ตัดลงเป็นสัญญาณขาย ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันตัดลงแล้วนะนิดนึง เราจะได้ขายของตรงนี้ นะคะ ถ้ามันตัดขึ้นอีกนะคะ ก็เป็นสัญญาณซื้อใกล้ๆกัน ตัดลงปุ๊บ ตัดขึ้นเลย อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ อาจจะวงไม่ถูก อยู่ใกล้ๆกัน พอตัดปุ๊บ แล้วก็ซื้อปั๊บเลยนะคะ แล้วก็มาขายอีกทีตอนที่เส้นสีแดงมันตัดเส้นสีน้ำเงินลงมา เราต้องเพ่งเล็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไปทับซ้อนกับตัวเส้นอื่น สีเขาก็กลมกลืนกันกับตัวแท่งเทียนด้วยนะคะ อาจจะปรับค่าปรับสีอะไรก็ได้นะคะ ตัดขึ้นซื้อตัดลงขายดูเส้นสีแดงเป็นหลักนะคะ ตัดขึ้นซื้อตัดลงขาย ตัดขึ้นซื้อตัดลงขายนะคะ อันนี้ก็ดูจุดซื้อขายจากเส้น2เส้นนี้เทนกันกับขีจุนนะคะ แล้วก็จะมีเส้นสีเขียว เส้นสีเขียว เส้นชิโกะนะคะ ชิโกะตัวนี้ ที่มาของเส้นสีเขียว pattern เขาจะเคลื่อนไหวคล้ายๆกับตัวแท่งราคา นะคะ เขาจะมี pattern คล้ายๆกับแท่งราคานะคะ เกิดจากการนำ เส้นค่าเฉลี่ยนะคะ มาถอยไปในอดีต เส้นสีเขียวยาวแค่นี้เองนะคะ เพราะเป็นการนำนะคะ ราคาหรือว่าค่าปัจจุบันถอยไปในอดีต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเรียกเส้นนี้ว่าเส้นถอยละกันนะคะ เส้นถอย เอาค่าปัจจุบันมาถอยไปในอดีต shift ไปในอดีตนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มก้อนเมฆนะคะ กลุ่มก้อนเมฆที่เคลื่อนตัวจะมีทั้งสีเขียวและสีแดงนะคะ กลุ่มก้อนเมฆตัวนี้ค่ะ ก็มีลักษณะคล้ายๆกับเส้นค่าเฉลี่ย2เส้นตัดกันนะคะ แต่ว่า มันเอามาชิปขยับไปข้างหน้า เราจะเห็นว่าเวลาที่เราขยับกราฟตัวนี้ค่ะ ตัวก้อนเมฆมันจะชิปขยับไปข้างหน้านะคะ เอาข้อมูลปัจจุบันขยับไปข้างหน้านั่นเองนะคะ ดังนั้นตัว Ichimoku ก็จะมีข้อมูล 3 กลุ่มด้วยกัน 1 เส้นถอยก็คือเส้นสีเขียว 2 เส้นที่ขยับไปข้างหน้านะคะ ก็คือกลุ่มก้อนเมฆนะคะ แล้วก็ 3 จุดซื้อขายก็ดูเส้นคู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ สีแดงตัดขึ้นซื้อตัดลงขายนะคะ ตัดขึ้นซื้อตัดลงขาย เนี่ยก็จะมีข้อมูลหลักๆ 3 ชุดด้วยกันนะคะ เส้นถอยเอาไว้ทำอะไรนะคะ เส้นสีเขียว เส้นถอย เส้นถอยตรงนี้ค่ะ เอาไว้ยืนยันนะคะ ว่า เส้นถอยกับเส้นขยับตัดกันเนี่ย เส้นถอยก็คือเส้นสีเขียว เส้นขยับก็คือตัวกลุ่มก้อนเมฆ ถ้า 2 ตัวนี้ตัดกันนะคะ จะเป็นการเกิดนะคะเทรนใหญ่ๆ เป็นการ confirm trend นะคะ การขยับ การตัดกันของ 2 ตัวนี้นะคะ บางตำราเรียกว่าการ confirm trend นะคะ มันก็จะเป็นเทรนใหญ่ๆนะคะ จังหวะที่เส้นสีเขียวนะคะ ตัดเหนือก้อนเมฆ เส้นถอยตัดเส้นขยับนั่นเอง เส้นสีเขียวตัดก้อนเมฆขึ้นไป ตัวนี้เป็นเทรนขาขึ้น นะคะ รอบนี้เป็นเทรนใหญ่นะคะ ในทางกลับกันนะคะ เส้นสีเขียวนะคะ ตัดลงนะคะ เส้นสีเขียวตัดลง ตัดก้อนเมฆลงไป ตัดปื๊ด ตัวนี้เป็นเทรนนะคะ ขาลงนะ ตัวนี้ก็ตัดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเทรนขาลง สังเกตว่าสีเขียวนะคะ พยายามทะลุก้อนเมฆนะคะ แต่เหมือนว่าตรงนี้ค่ะ เหมือนมันเดินทางเป็นแบบ sideway เนาะนะคะ แล้วมันก็มาตัดก้อนเมฆลงอีกทีเป็นเทรนแนวโน้มขาลงใหญ่ๆนะคะ เป็นการ confirm trend ใหญ่นะคะ อย่างเช่นจุดที่มันตัด เหนือก้อนเมฆขึ้นมาจุดนี้นะคะ ขนาดราคาในอดีตยังสูงกว่าอนาคต แสดงว่าหุ้นตัวนี้เป็นขาขึ้นโดย ชัดเจนแล้วแหละนะคะ เป็นขาขึ้นชัดเจนแล้ว confirm นะคะ เป็นการลักษณะการ confirm trend นั่นเองนะคะ ส่วนเส้นสีแดงและเส้นสีน้ำเงินอย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นการดูจุดซื้อขายและการดูนะคะแนวโน้มในระยะเวลาสั้นๆนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เป็น สัญญาณซื้อนะ แล้วก็ขายตรงนี้นะคะ แล้วก็ซื้อกลับมาซื้อใหม่แล้วก็มาขาย เป็นการดูจุดซื้อขายแล้วก็แนวโน้มระยะเวลาสั้นๆ ตัวนี้เป็นสัญญาณซื้อนะคะ แล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนะคะ แล้วพอมันตัดลงตัวนี้ขายนะคะ แล้วก็เป็นแนวโน้มขาลงในระยะเวลาสั้นๆนั่นเองนะคะ ส่วนการดูกลุ่มก้อนเมฆนะคะ หากราคานะคะยืนอยู่เหนือก้อนเมฆแสดงว่าตัวนี้ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ หากราคาอยู่ใต้ก้อนเมฆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะคะ ถ้าราคายังเคลื่อนไหวอยู่ในกลุ่มก้อนเมฆ เราจะเห็นว่าแท่งราคามันมาแตะก้อนเมฆยังเคลื่อนไหวอยู่ในกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้เราเรียก pattern นั้นว่า sideway นะคะ ยังเดินทางอยู่ในกลุ่มก้อนเมฆเราเรียก pattern นั้นว่า sideway จังหวะนี้นะคะ อันนี้ก็ sideway ราคามันแตะอยู่ก้อนเมฆตลอดเลยนะคะ แสดงว่าช่วงนั้น sideway นะคะ ถ้าราคาหรือแท่งเทียนนะคะ ออกนอกก้อนเมฆมันจะมี มีลักษณะคล้ายๆกับทฤษฎี Breakout นะคะ ถ้าตัวราคาหลุดตัวก้อนเมฆออกมาจะเหมือนกับทฤษฎี Breakout ราคามันจะพุ่งขึ้นเร็วแล้วก็พุ่งลงเร็ว ทั้งพุ่งขึ้นแล้วก็พุ่งลงนะคะ จะเคลื่อนไหวราคาลักษณะแบบเร็วๆเลยนะคะ หลุดก้อนเมฆพุ่งนะคะ หลุดก้อนเมฆลงมาก็พุ่ง หลุดก้อนเมฆก็พุ่งนะคะ ทั้งพุ่งขึ้นแล้วก็พุ่งลงนะคะ ส่วนการดูแนวรับแนวต้านจากก้อนเมฆก็ดูได้ด้วยนะคะ แนวรับแนวต้านจากก้อนเมฆตัวนี้นะคะ จากก้อนเมฆที่ขยับไปข้างหน้า เส้นข้างหน้าเส้นอนาคตเนี่ยแหละนะคะ เส้นที่มันขยับไปข้างหน้าก็คือตัวก้อนเมฆ เมื่อราคาหุ้นมันลงนะคะ เมื่อราคาหุ้นมันลงมา มันน่าจะมาติดนะคะ แนวรับก็คือก้อนเมฆนั่นเอง แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปใหม่ แต่พอมันหลุดแนวโน้มหลุดก้อนเมฆลงมาแล้ว อันนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะคะ ก้อนเมฆที่อยู่ด้านบนแท่งเทียนตัวนี้ก็จะเป็นแนวต้านแทน นะคะ พอราคามันมาติดแนวต้านก็คิดว่าราคามันต้องลงไปอีก ติดแนวต้านปุ๊บลงไปอีกนะคะ ถ้าราคานะคะมันทะลุตัวก้อนเมฆขึ้นมาได้ หลุดก้อนเมฆขึ้นมาได้เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์แล้ว นะคะ ทีนี้ตัวขนาดนะคะของก้อนเมฆก็ยังสามารถดูได้ด้วยนะคะ หากเมฆมีความหนามากนะคะ ก็จะเป็นแนวรับแนวต้านได้ดีกว่า หากเมฆมีลักษณะแคบๆนะคะ เหมือนตอนนี้นะเหมือนปัจจุบันลักษณะของก้อนเมฆมันจะเป็นแคบๆนะคะ เล็กๆตัวนี้ก็จะทำให้ราคาทะลุผ่านไปได้ง่ายนะคะ สามารถดูแนวรับแนวต้านจากก้อนเมฆได้ด้วยนะคะ หวังว่า Indicator Ichimoku ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนที่เริ่มศึกษา Indicator เบื้องต้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถติดตามเนื้อหาและสาระดีๆ ได้ที่ Facebook และเว็บไซต์ efinSchool นะคะ สามารถส่งข้อเสนอแนะมาด้วย หรือว่าอยากจะให้ทางเราสอนนะคะ หรือว่าแนะนำการใช้งาน Indicator ตัวไหนนะคะ ก็สามารถส่งมาได้นะคะ ที่เว็บไซต์และ Facebook efinSchool สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ